สติยังไม่มีกำลังพอ ก็ให้ใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธไป ไม่ต้องดูลมก็ได้ใช้บริกรรมพุทโธคำเดียวอย่างเดียว บริกรรมพุทโธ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 ไป เอาพุทโธแบบสบายสบายไม่ต้องไปเคร่งเครียดกับคำบริกรรม พุทโธไปจะช้าก็ได้จะเร็วก็ได้ แล้วแต่จะพอใจแล้วแต่จะถนัด การนั่งสมาธินี้จะเกิดผลขึ้นมาก็ต่อเมื่อเรามีสติ เราเลิกรู้อยู่กับ กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นพุทโธนี้ก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง หรือการดูลมหายใจเข้าออกนี้ก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง ต้องมีสติระลึกรู้อยู่กับกรรมฐาน เพื่อ ไม่ให้ใจไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆถ้าใจไปคิดนี้แสดงว่าไม่มีสติ ต้องให้รู้อยู่กับพุทโธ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 ไป เพื่อไม่ให้ไปคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้คิดถึงเรื่องนั้นคิดถึงเรื่องนี้ ให้อยู่แต่พุทโธพุทโธไป เรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจกับอะไรทั้งสิ้น จะมีเสียงดังไม่ดังมีอะไรก็ปล่อยไปตามเรื่องของเขา ขอให้ใจเราอยู่กับพุทโธพุทโธไป แล้วเดี๋ยวใจเราจะรวมเป็นสมาธิรวมเป็นหนึ่ง เวลาใจรวมเป็นหนึ่งและหยุดนิ่งไม่คิดปรุงแต่ง เรียกว่าใจเข้าสู่สมาธิ สมาธินี้เป็นผล ที่เกิดจากการเจริญสติ การที่จะทำให้เกิดสมาธิขึ้นมาได้ต้องมีการเจริญสติ ต้องมีการระลึกรู้อยู่กับกรรมฐาน เช่นพุทโธ พุทโธนี้เรียกว่าพุทธานุสติ เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งที่สามารถใช้ ในการเจริญสติเพื่อระงับความคิดปรุงแต่งต่างๆ เพื่อทำใจให้สงบนิ่งให้ใจเย็นให้ใจสบายให้ใจมีความสุขได้